กิจกรรสมนความเพียรพระพิตทยยอดศรีลาวรูปตัเป็นูุกนุมรับคำปีศูนี่หนึงครั้งที่เกวันที่เจกุมภาพันธ์สองพห EP หนึ่งวันนี้เป็นครั้งที่9กิวันที่เจกุมภาพันธ์สองพอเก้าข้าพเจ้านายบุญนำมนตรีวงศ์ขาเป็นวาจาสาธุราชสเดนถวายระพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นาจริญยาบูชาเดองค์คัมภีรเทิเจ้าอหลวงปู่สัเกตุลุงหลวงปู่ศิลาอหลวงปู่บุญเดชรรมุบอาจารย์ที่เป ก็อ,อนุภาพคุณพระรัตตะไรคุณครุบอาจารย์เทพเทวดาธนายโปรดจงลงบันไดให้จิตของข้าพเจ้ามีสมา,มาธิโคตรเกิดการสวดขยายมต่อไปบนที่หนดดึ่งบนสวด่อบดา มนตาจักรวาลสุขตาคัเนตุเทวตาสัตถมังมมนีราชาสัจฉนันตุสมุขตังสเคกามีตุเปิสกตเตจตเดเควิมานีติเประเทตมีเตุวะขันนิเตุมิเิติุมาจันตุเทวะชะตลาิมงกตัตะนาคาตันตาสัเกยมุนิวระวัจังสัตบุญนตุธรมสุวรรณากรโยตรมสุวรรณกรอยงัตาธมสุวรรณากรโอันตาธทสุวุมากยขนตบทที่สะทสตรนสสกนุสสกานมตัสะพพคตโตราโตสมารุสตนม สัพพะตัวราตูสมานุสัพพุทธิสารบทสวดสัจจปีคาถานัตถิมีสนนังอันยังพุทุมีสนนังวรังเอเตนะสัจจวัชนาสุติมีหุตุสุตานัตถิมีสนนังธรรมโมมีสนนังวรังเอเตนะสัจจวัชนาสุติมีหุตุสุตานัตถิมีสนนังธรรมโมตังคุมีสนนังวรังเอเตนะสัจจวัชนาสุติมีหุตุสุปทาบทที่สี่บทสวดมหากรุณิกรุโธเตียจิกถาคาถา

เยโลกะทาติยิเทวะทายะปุเนนะชะนิปะจันติติกกวันตนะสะยะปิคุสะกะจากะจายะตะโขตะตุนะสุตตะวะสไกนะทิวะนะแต่สังสียะโขปะวะสะเกสุนะปะติกะปิได้สุสิณีวะนะนีมะตาปิคุสะกะนะจะติงปะจัมมัตติปิคุติสุปริวะอะนันทะกิตะจะโลกะตะติยิเทวะทายะปะเนนะจะปะติกะตะกวันตนะสะยะปิคุสะกะจาจะนะนะปะจิณีนะตะกวันตินะปิสะกุมะยะนะปิคุสะนะตะกวันตะวะทะสุนดิเกปะติกะทาปะติมัตติอะตะโขตะทิวะตะสะยะทะปินามะวะ อตาโคตาเทวตาพควตังอภวเทวาเอกมัตันัสสุอกมังตาโคอกาเทวตาพระควโตสติกิอิมังมัสสิมหาสมโยปวะนสิมิเทวกยาสมาคตาคตตมหอิมังธรรมะสุังท้กิตายวะอปปาราชิตังติอตาโคปาราเทวตาพระคาวโตสติกิอิมังถมัสสิตรับภิกมัตังสุจิตตอัตโนจุคุังสุตารติวติตานิขิตวาอินทิยานิระกันติปฏิตติอตาโคปาราเทวตาพระควโตสติกิอิมังถมัสสิาจิตตา สุทธาวิมลรจชกุมานตาสุสุนักตียต่ัวปาราเทพตาปักวาโตติกิมังไปที่ยีกิติพุทธังสรนังคตาเสนาเตมิสนติปายายภูมิปหายเนีมนุสังเตหังเทวะกยังปริเปรี่นิติอาทาโกปวาปิภูมันตสเยยนปิวสุโลกตาปุสุเทวตาสนิตติาคตังทัศนียะิโกสัเยันสงสังกะดยปิติกเวเฮสงอติตามัตนัตตโตสมาสมุตตาเสตปิโตานเอตปรมเยวะเทวตาสนิปติตาหงติ พระวิสติอนาตมัทธังอนาตูสมาสพุทธเจ้าสปิปโคตานังเอเตปรมายวเทวตาสิริปริตาพระวิสติสัญาะปินมะหังเอตระหิยะจิกิตสันมิพิคเวทีวกายนันโมนิกิตายสันมิพิคเวทีวกายนันโมนิเทศิตสันมิพิคเวทีวกายนันโมนิตังสุพยานาถาจักังมานสิกดุสถาภัสสิสามิติเอวามิติติโคภิภูมิกวาประเจติสุภวะวายโยตบูจะสิโลกามนุกตสามิยัสพุมาทิพจิตายีสีตากริปรามุตตานิสเมตตาปุตุชนภเลนิลาลก महांग सापनु उत्तरप्रदेश सुधाविद्य समाराविनायक युगलिवस्ती रत्नवानी युगलवी गटुओ मंडिस्तार सावकी सन्नति तेवक्या पिंगलता तीर्वशंथा पिंगलबोल तीर्व अतरामक रुप सतवापुर सजनं ते संपत्तोलोहुं ज्ञानं अमृतचना तत्सनं अपिकीर सतमत सतुंग साचंग सतोरिंग सतां इकीर सचनं अमृतचनं अतसुंग अपिकीर นัตตวันโนชิมันโตชิมโทนาวันโยุทชนมาธมนาพิกรมงพิาสิมนังสาตากิลาติดศาสตายเจขานัตะวนโที่มันโตชิมโทวนันโยุัชนมาธมนาพิกมงพิกาังสิมจุนังอิตเตโสรสัสตสายจ้าขานัตะวโที่มันโตชิมโทวนันโตยุทธัชนุมาธมนาพิกมงคิาสิมุนังวสามิตาปรัตาขานัตะวนโทีมันโตชิมโทนนโยุชนมาธมนาพิกรมงค์พิการังตินโนังิ กุมพิโรราชาโกรคัติสมบเนงปุริมัจจเจสัราชายทศตระกาษาติฆะนนติปิมาราชาจะกึงุตตะิปุตตปุตตะปิตัดสาบะโบยทนามามาลายที่มันโตชิมทวนะมันโตจะถ่สนุมธรรมนาภิกมุมพิกรังสเนงตะากินัตจะัราชัวิรุหัตปอภาษาติกุพนาติมาราชาจะถึงปุตตะสาบะโบยทนามามาภลายที่มันโตชิมุทโวนะมันโตจะถ่าสนมธรมนาภิกขุนพิการังสืนง ปริมจจที่สังราชกุรูปโปสสตินาขณะทปติมาราชเจจิตปพโวิทมามะลที่มันโตจิมุทวนะมันอิสุโนโมทัมานาภิกขมุมัสิมติเนตระตัดทิังราชกุบรูตสติจาขณะทปติมาราชเจจิตโพิะพโวิทัมามะลายที่มันโตจิตมุทวนะมันโติสานุรินโนโมทัตมานาภิกิมุงพุทธังสิมติเนตร จตุรสิสาจันทลัมนาทศนย์นิติระทิตเตสังมยามทัศคือปฏิจกรสัตาบัญญัตกุติุวิตุวิภูจัวิภูโตจันทโนตมัสิโตจัจกินุมรรทุจิบันทุจาปนาโทโอภะโยจาเทวทิโตจงเปรีจิตติสิงหคดโพนาโรราชานิโตอาคูปิเสโคเจวติมพะดูสิริวัตสาอเรจนเดจราชโนกันตปาสนิพิโมธมนาพิุมุนพันังสิมตังนั่งพราคูนาสพานาคาเวสลาสสะตจากรกัมปราชิตดาอาคูปายคาสายกพิยามนาตะระจัอาคูนา ยีนะครับราเชีสาสรสารติทีพาทิชาบกีวิสุทธิ์ภเวหสัตัรพรจิตุทเาังอยันทานนะครราชานมาสิสุปนตเขมมะาิปโตสันนาอุจัิอุปยันนนะครสุปนาเรนมังสุตังชิตาวชรหันะสมุทังอัศรพัตโรวัรสิตรที่บรรโตยสนกาลกัญชามหาพิมาอัศราฆนบุกาเวปจิตติุตติตหารตุมิสาสุปตะพริปุตระังสติรจนมัสสันลติินิง आपो चथ पदवी चते छो वाजो सख मोरो नवरो नाथे वाह मुख नाच के आते थे वाजा सीते थे फिर वनों

สนุธมาทกรมวงิสินงมานามาสมานามนุษย์สามนุษยิมากิทาปุตสกากูอาคูมนุปสาาคูริโยเทวยเจโลหิตวสยเจโลหิตตสนุปรามาปราอาคูเทวาเสินทัสสิเตทัตตาสปนันตุโนอิทิมโตยิมโทวนาวโตยสินุธมาที่กมุนาสินสุขากรุมหารรนาอาคูเวคะสัทธาอุตัสแทบ ภูธาตระคาปาโมขะอกุเทวะบุจาขณาสัตตมัตตานักจันิสก迦ยิสโนหานัยังขับจุโนยิปโยิสตุสิติถ้าเสติถ้าสตกะยาสปีเรนัตตวัโนยิมตัวสิมตุวันโวันตัวสิโนมัทมนาริขบุญภูนาสุตินังเกเมยะตุสตายามากันตกาจายิโนสัมพิติกาลมาสเซจาโชตินามาจวานิมาโชตินามาจัสวานิมาณตโนอาูธาคูริมตาทัศสติถ้าสตากะยาสปีเรนัตตวันโนยิมตัวสิมตุวันโนวันตัวยสติโนมัทมนาริขบ อาคัทถุงยีเจนเดียสัตว์ที่ชาติแทบพุทธเจดมิเกลังโอคุตินามันนัสรังทักกีโมจารานังเพียงตะวะอชิระจึงสัพพมารประเมินตัวจับปุตไตทิพย์โลกษาแสนนางกุมารโดยจุดโสจัตโสบขสิณูลังสหัสพรมอารมณ์กัณฐ์นางมหาพรมาพิจิตริติปปปนสิจิมทุกิสมากายโยเจ้าจิตโสทัศน์ศิริตระกูปเจกุปวสุเตนุเตสัจจะมิสตัวอากาศหาดตัวเปรตตัวติดแต่เสพิลกิติ पिंतेती विस्पम में कैमरा सेना भी कमी पर साइकर जमी जंग ये था करें था बता राक्षस ने पतंग को वस्त्र मंत्राप्रवारी था ना वो मूचित कितना ही दी था, था मैं से नोकर ने संयंत्र जी पानी ना तरफ माता सेनानगतवात से रंजित आपुस को में को से नयन तो सूचित को तथा सोपी था पति संगतों जंग से ता ता